ครับผม วัตถุดิบมื้อนี้ครับผม เป็นหน่อไม้ คือวัตถุดิบหลัก มีหน่อไม้ แล้วก็บักหุ่งสับแล้วนี่ มะละกอ แล้วกับนี่ แมงดา ผมย่างไฟหอมๆ ครับผม เมนูใหม่ เมนูใหม่พี่น้อง มีมะเขือคืน แล้วผมสิใส่เส้นขนมจีนด้วยครับผม เดี๋ยวมารอชมรอชิม ที่แน่ๆ ตำใส่บักกอกเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สวัสดีปีใหม่ครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบ เป็นคลิปแรก <laughs> คลิปแรกของปีครับผม มา มาพี่น้อง เห็นบ่นี่ แมงดานา ตำบักหุ่งใส่แมงดานาพี่น้องเอ้ย สูตรใหม่ สูตรใหม่ สูตรเด็ด จะเอิ้นว่าตำบักหุ่งหรือตำหน่อไม้ก็บ่จัก มาครับผม เมนูแปลก นี่ผมวางเพื่อสร้างสีสัน มา มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่ง ใส่บักเขือคืน ใส่หน่อไม้ พิเศษสูตรแมงดานา ใส่ไปสามตัวครับผม อนุญาตใส่ทั้งมือทั้งนั่นเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ จงว่าถนัดนะบัดนี้เนาะ บ่ครับผม แมงดา <laughs> ผมย่างไฟแล้วผมตำใส่ เป็นสูตรใหม่ สูตร ถ้าว่าสูตรมาจากทางบุรีรัมย์เพิ่นว่า นะ วัตถุดิบนี่มาจากสามจังหวัด แมงดามาจากสารคาม หน่อไม้จากชัยภูมิ บักหุ่งอยู่ขอนแก่น ตำใส่บักกอก คลิปแรกครับผม ขออนุญาตเด้อ มุมมามเนี่ยก็ได้ มันก็แซ่บอยู่ครับผม มันก็สิหอมๆ แมงดา หน่อไม้ก็อ่อนๆ แซ่บ หอมแดงตีลังกา แซ่บอยู่ครับผม คำโอะโอะ หน่อไม้อ่อนๆ หอมกลิ่นแมงดาครับผม เข้าท่า เข้าท่าพี่น้องเลย ผมก็เพิ่งลองครั้งแรก คือแมงดามันหลายเนาะ แมงดาผมไปไต่อยู่บ้านนี่ อยู่สารคาม ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง แต่ถ้าแมงดาบ่หลายอีหลีก็เฮ็ดบ่ได้ดอก แซ่บทั้งเผ็ด โอ้ มี แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับผม ที่มีให้ช่องของนักตกปลาพาแซบอยู่เสมอมาครับผม เผ็ดๆ พี่น้อง กินบ่เบิดแค่นี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย